ครับสวัสดีครับก็วันนี้จะมา สอนไล่สายไฟเบื้องต้นครับ ในรถที่ว่าไฟหัวเทียนไม่ออกหรือว่า แบตเตอรี่หมดครับ มา Sr จะเป็นระบบไฟ ห้า เฟส แบ่ง สอง เฟสไว้สำหรับเลี้ยงกล่อง ซี ดี ไอ สำหรับจุดระเบิดและก็อีกสามเฟส เข้าเป็นชาร์จ ครับ ครับปลั๊กแรกที่ออกมาจากเครื่องก็คือปลั๊กอันนี้อันนี้นะครับ ก็จะมีสามสายครับเป็นสีขาวแล้วก็มี สีน้ำเงินมาหนึ่งเส้นครับ สามสาย นี่ <coughs> สามสายตรงนี้สีขาวสามสายตรงนี้มันจะเป็นไฟ ไปเข้าเป็นชาร์จแล้วก็ ไว้ชาร์จแบตก็คือเลี้ยงพวกระบบไฟในหน้า หรือว่าพวกไฟเลี้ยวก็คือสามเส้นนี้จะเป็นเข้าแบตหมดเลย อ่าตอนวัด กระแสไฟผมวัดได้คันคันนี้นะผมไม่แน่ใจว่าค่า standard มันอยู่เท่าไหร่แต่ว่าทั้งสามสายเนี่ยก็คือวัดได้ เส้นละแปดโวลต์ก็คือ ทั้งสามสายเลย แปดโวลต์หมดเลย ครับแล้วก็มีสีน้ำเงินมาหนึ่งเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็น ไฟเกียร์ว่างเผื่อเกียร์ว่างใครไม่ติดก็มาเช็คดูสายสีน้ำเงินนะครับมันจะเป็นเมื่อเรารถมอเตอร์ไซค์อยู่ในเกียร์ว่างมันจะมีสัญญาณกล่าวออกมา แล้วก็ <coughs> มาต่อตรงนี้ ครับตรงนี้ มองเห็นไหม ตรงนี้ปลั๊กนี้ออกจากเครื่องเหมือนกันมีสีน้ำตาลกับสีแดง ตรงนี้จะเป็นไฟ คอยสตาร์ทก็คือส่งกระแสไฟออกมา ให้กล่องไว้สำหรับจุดระเบิด แต่ว่าคันนี้ไฟเส้นสีน้ำตาลเนี่ยมันไม่ออก น่าจะเป็น น่าจะเสียไปแล้วก็เส้นสีแดงตรงนี้ ไฟ ตอนสตาร์ทตอนกดการสตาร์ทไฟออกแค่สองโวลต์ แล้วก็ตอนเดินเบาอยู่ที่ห้าสิบ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเสียเพราะว่าปกติแล้วตอนสตาร์ทเนี่ยอย่างน้อยๆต้องได้ สิบโวลต์บวกๆแล้วก็เดินเบา ต้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ แล้วก็ต่อมาอีกสองสายที่ออกมาจาก เครื่องก็คือสาย พันเชอร์ พันเชอร์คอยล์ ก็คือสัญญาณจุดระเบิด จะมีสองเส้นก็คือสีน้ำเงินกับสีเขียว อันนี้นะครับสีน้ำเงินกับสีเขียว เป็นสัญญาณจุดระเบิดค่าความต้านทานอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ ครับถ้าว่าค่าความต้านทาน ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่าเยอะกว่า สามร้อยห้าสิบ ก็แสดงว่าพันเชอร์คอยล์เสีย ก็คือ สัญญาณจุดระเบิดไม่สามารถ ส่งไปยังกล่องไฟได้ทำให้ รถไม่สามารถจุดระเบิดได้ ครับคร่าวๆครับแค่นี้